ครับวันนี้ก็เป็นเกมที่ สนุกนะฮะเพราะว่าจริงๆก็ ยังเสียดายว่า ถ้าทางนั้นเตรียมตัวมาดีกว่านี้น่าจะสนุกกว่านี้ก็เหมือน ในเกมในลีกน่าจะสูสีกว่านี้ ครับเข้าใจด้วยเงื่อนไขต่างๆแต่ก็ ว่ากันไปฮะว่าวันนี้เราก็ นักเตะเราก็ตั้งใจเพราะว่าเตรียมตัวมาตั้งแต่ต้นเดือนละ ก็ถือว่าเป็น แมตช์อุ่นเครื่องที่ดีเตรียมตัวในการเป็นแชมเปี้ยนลีก ครับผม
มองรอบแชมเปี้ยนลีกเนี่ยครับ
เต็มที่
เพราะสายหนักเลย
พอกันหมด ทั้งเหนือทั้งใต้ผมว่ามาถึงตอนนี้ไม่ต่างกันทุกคนมี บุคลิกลักษณะวิธีการเล่น ที่พิสูจน์แล้วว่าแต่ละโซนที่เข้ามาถึงระดับนี้ได้ไม่ธรรมดา
ตอนนี้ก็กรณีพิพาทต่างปัญหาต่างๆมันจบละถูกไหมครับ
ไม่ เราไม่ได้เป็นคู่วิพาทนะฮะเพราะเป็นเรื่องของกฎกติกาและสถานการณ์
แต่หมายถึงว่า
ก็เข้าใจทางนนทบุรีแล้วแฟนคลับเขาเหมือนกันนะครับว่า ต้องการความชัดเจนเข้าใจ Thaileague ในแง่ของการจัดการใน เหตุการณ์พิเศษอย่างนี้แต่ก็เป็นที่เข้าใจฮะว่า มันก็ต้องวัดกันในสนามอย่างนี้จริงๆ
ในส่วนของสโมสรอยากสะท้อนอะไรบ้างไหมครับหมายถึงว่าอาจจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้
ก็มันตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าอนาคตข้างหน้ามันมีอะไรอีก แต่ก็ ต้องเคารพการตัดสินใจของสภากรรมการแล้วก็ต้องขอบคุณ เพื่อนๆสมาชิกนะฮะที่ให้ความเห็นต่างๆที่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กฎกติกาต่างๆเนี่ย เราก็ ฟังได้ทุกอย่าง ยอมรับเพราะว่าตอนต้นปีก็มีอย่างนี้เหมือนกันตอนนั้นเราก็อยู่หัวตาราง นะฮะก็มีการโมฆะไปเลย แต่ครั้นี้เนี่ยไม่โมฆะเอา snapshot หรือว่าจะเอาผลว่าจบเนี่ยมันจบแบบไหน จริงๆจบมันมีอย่างเดียวฮะจบฤดูกาลมันไม่มีจบอย่างอื่นหรอก
ผลวันนี้ครับ จะสร้างความมั่นใจกับรอบแชมเปี้ยนลีกขนาดไหนบ้างสำหรับ บ้าง
ก็ ยัง ไม่มีอะไรครับเพราะว่าเราเล่นเป็นระบบอยู่แล้ว ก็อยู่ที่โค้ชเขามีปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย ครับเพราะเกมในแชมเปี้ยนลีก คู่แข่งไม่เหมือนอย่างนี้แหละ อันนี้เป็นหน้าที่ของทางฝ่ายโค้ชแล้วเขาทำการบ้านกันอยู่ ครับผม
คิดว่าการเล่นในบ้านครับการแรกเล่นในบ้านเจอราชประชาก่อน
เจอรับประชา
ไม่เปิดให้แฟนบอลอย่างเงี้ย มีผลต่อกำลังใจต่ออะไร
ก็ตอนนี้แบบวันนี้ที่เพจของบางกอก FC เอง ก็เป็นหมื่นนะฮะที่ติดตาม ก็ในเพจเราก็เป็นอันดับ8ของประเทศ มียอดสมาชิก 270,000 ประมาณนี้ ครับ